สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ รักเกียรติ รักศักดิ์ศรี เฮียบเนียบเจ้าระเบียบ ใช่พวกคุณกันไหม มองลอดแว่น <laughs> โอ้โห ใบแรก อืม เด็ดขาด ชัดเจน มุ่งมั่น และถ้าคิดจะเข้ามาราวี เข้ามารุกราน เข้ามาล้ำเส้น ดาบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ชักออกจากฝักแล้วเนี่ย ไม่ได้ใช้งานก็น่าเสียดายจริงไหม ถ้าไม่ด้วยฝีปาก ก็ด้วยฝีมือ เดี๋ยวเรามาดูขยายกัน เป็นคนใจดี เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี รักความมั่นคง ชอบความมั่นคง และสร้างความมั่นคงได้ด้วยมือของตัวเองด้วย และแถมยังเขาเรียกว่า ใช้ คนอื่น หรือว่าหาตัวช่วยได้ด้วย ใช้คนเป็น ว่างั้น มีความมั่นคงทางอารมณ์สูง เป็นคนนิยมความมั่นคง เป็นคนที่ ห่วงรูปลักษณ์พอสมควรนะ รูปลักษณ์ในที่นี้หมายถึงอาจจะเป็น ภาพพจน์ หรือถ้าจะไปไหนต้องแต่งตัวให้ถูกกาลเทศะ เป็นคนที่ยึดถือเรื่องของกาลเทศะ เนียบเฮียบเจ้าระเบียบ เป็นคนใจดี เป็นคนรอบคอบ เป็นคนชอบเดินทาง แต่ไม่ชอบรีบร้อน นะคะ ลำบากแค่ไหน บางครั้งเนี่ย คือเป็นคนเจ้าระเบียบ เป็นคนเฮียบ แต่บางทีเวลาที่จะเริ่มทำอะไร หรือจะเดินทางไปไหน บางครั้งไม่ได้วางแผน หรืออาจจะวางแผนไม่ดีพอ หรือทำอะไรแบบกระชั้นชิด ไฟลนก้นก็เป็นได้ มันก็เลยทำให้การกระทำบางอย่าง หรือเดินทางไปไหน หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่มันมีอยู่บนความไม่พร้อม อาจเป็นไปได้ว่าเราวางแผนแล้ว พอสั่งคน คนทำไม่ได้ตามแผนเราก็เป็นไปได้อีก เห็นไหมคะ นั่งเรือไป มีไม้พายอันเดียว ชูชีพไม่มี แต่มีดาบปักเรือ แล้วดูคลื่นทะเลสิ อ่ะ ทำไมไม่ดูอากาศก่อนจะออกไปไหนอะ ฮะ มันเป็นยังไง แล้วท้องฟ้านี่ก็ไม่รู้ว่า จะมืดครึ้มละ จะจะไปยังไงต่อ จะไปถึงไหน จะไปกันได้ถึงไหน เนี่ย เป็นข้อเสียอีกนะคะ บางทีเหมือนกับว่าเป็นลักษณะที่ว่าถ้าเป็นเจ้านายหรือว่าเป็นคนที่ เอ่อ เป็นผู้นำของครอบครัวเลยเนี่ย พอสั่งอะไรบริวารไปไม่ค่อยได้อย่างใจอะนะ จริงๆตัวเองเป็นคน อย่างที่บอกแหละใจดี ใจดีเกินไปไง บางทีพอ ส่งคำสั่งไปแล้ว พอบอกพอกล่าวไปแล้วให้ทำแล้วเนี่ย กลายเป็นว่า ปล่อยให้เขาทำแล้วก็มันไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจไว้เนี่ย เป็นคนชอบความเด็ดขาดชัดเจนอะไรมันจะต้อง success เสร็จสมบูรณ์ นิยมความ เพอร์เฟกต์ แต่เป็นคนรักความยุติธรรม ถือตาชั่งอยู่ในมือตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ได้เลยชั่งตวงวัดเลย ถ้าเกิดซื้ออะไรบอกว่าหนึ่งกิโลต้องหนึ่ง หนึ่งกิโลเป๊ะนะคะ จะโกงไม่ได้นะ มีเรื่องเถียงกันไหมคะในตลาดนะบอกให้ซะก่อนอะ กิโลเดียวขีดเดียวนะ ไม่ได้นะ จะมาโน่นนี่นั่นกับฉันจะมาหมกเม็ดไม่ได้นะ แต่ตัวเองอะ แต่ตัวเองอะเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มี มุมของหนึ่งเจ้าระเบียบแหละ เจ้าระเบียบมีเสน่ห์มีความลึกลับอยู่ในตัว แอบซ่อนความมีเล่ห์มีเหลี่ยมอยู่ในตัว แต่ใครจะมาเหลี่ยมกับฉันไม่ได้ รู้ทันคนหมดนะคะ นะ ใครคิดจะมาเอาเปรียบฉันนะอย่าหวังเลย ฮะ กลายเป็นตลบหลัง กลายเป็นว่าคนที่คิดจะมาเอาเปรียบโดนคุณเอาเปรียบแทนอีกนะ กลายเป็นเสียรู้คุณไปซะอีกอย่างนั้นนะ อ้า ฉลาดด้วยทันคนด้วยรู้คนด้วย เจ้าระเบียบด้วยเฮียบด้วย นิยมความมั่นคง และเป็นคนที่มั่นคงในอารมณ์นิ่ง ไม่แสดงออก บางทีไม่ทำเอง ใช้คนพูด ยืมมือคนอื่นได้อะ ยืมมือคนอื่นทำได้อะ คนอย่างคุณน่ะ เป็นอย่างนั้นไหม แต่มีความใจดีนะคะ Empress อ่า มีความใจดี มีความเป็นแม่สูง มีความที่ ให้ ด้วยความที่มีความเป็นแม่สูงเนี่ยแหละ เหมือนกับว่าปกครองคนมาเยอะ จนทำให้ประสบการณ์ในการที่จะมองคนหรือที่จะจัดการบริหารจัดการอะไรต่างๆนานาเนี่ย อ่า ค่อนข้าง เขาเรียกว่าฉับไว ค่อนข้างจะเชี่ยวชาญ นะคะ แต่บางครั้งก็เป็นคนที่เหมือนคิดอะไรสับสนเหมือนกันนะในสมองนะ บางที บางทีคิดอะไรเยอะ โปรเจกต์เยอะไปหมด และสิ่งที่คิดมักจะทำคนเดียวไม่ได้ต้องพึ่งคนอื่น พอคิดไปคิดมาเลยกลายเป็นฉันไม่ทำซะเลย เออ มันกลายเป็นจริงไม่ได้สักอย่างเลย เพราะสิ่งที่คิดบางทีมันใหญ่เกินไปนะ หรือมันมีทางเลือกอะไรมาให้เลือกมากมายนะคะ แต่ว่าคุณก็เป็นคนที่ ทำอะไรเป็นคนวางแผน ทำอะไรเป็นคนที่คิดอย่างที่บอกแหละเป็นคนที่คิดวางแผนนะคะเฮียบเนียบเจ้าระเบียบวางแผนแต่เป็นคนใจดีเป็นคนมีความเป็นแม่สูงอาขออีกหนึ่งใบ อืมคิดเยอะจริงๆ คิดและมองการไกลกว่าจะทำอะไรคิดแล้วคิดอีกแต่พอคิดแล้วคิดอีกไม่ทำเอง พอส่งคำสั่งไปไม่ได้อย่างใจพอไม่ได้อย่างใจในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างฉันก็ต้องทำเอง <laughs> นะคะแต่เป็นคนที่สามารถเอ่อเขาเรียกว่ายังไงปัญหามาก็แก้ปัญหาได้ค่ะหมุนวนไปได้และเป็นคนที่มีโชคดีเข้าข้างอยู่เสมอเลยนะไม่ว่าทำอะไรก็มือขึ้นถึงมันจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่คุณก็สามารถพิชิตได้นะคะ